แม่ข้าว่าไอ้ทองน่ะมันเลี้ยงเมียมันไม่รอดหรอก แต่ละวันเอาแต่เมาหัวราน้ำแบบนั้น ผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวข้าจะแต่งเอง เสียงเจ้าเคียงชายหนุ่มวัยยี่สิบปลายๆพูดกับแม่เขาขณะเดินไปบ้านตาเนืองกับยายเพียร เพื่อทาบทามลูกสาวคนเล็กของบ้าน ให้กับไอ้ทองน้องชายของตัวเอง แต่เมื่อเขาได้เจอกับหญิงสาวคนดังกล่าวก็ทำเอาเขาเปลี่ยนใจกระทันหัน เขารู้สึกสงสารหญิงสาวที่ต้องแต่งงานมาเป็นเมียของไอ้ทอง เขาคิดว่าน้องชายของตัวเองนั้นไม่สามารถจะดูแลเธอให้มีชีวิตที่ดีได้ และไอ้ทองนั้นก็เป็นหนุ่มเจ้าสำราญ งานการไม่ทำเอาแต่กินเหล้า และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ผู้เป็นแม่นั้นอยากให้เขามีเมียออกเรือนสักที จะได้เลิกเมาหันมาทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เป็นผู้เป็นคนกับเขาเสียบ้าง เจ้าเคียงคิดว่าน้องชายตัวเองคงจะไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยได้ ทันทีที่เขาได้เห็นเธอ หญิงสาวตัวน้อยๆ เขาก็รู้สึกเอ็นดูและสงสารเธออย่างบอกไม่ถูก คนที่เธอควรได้เป็นหัวหน้าครอบครัว คอยปกป้องคอยดูแลเธอ ควรจะเป็นเขามากกว่าน้องชาย เลยขอแม่แต่งแทนน้องชายแบบกระทันหัน พิลานั้นเห็นแล้วว่ามีผู้สูงอายุและชายหนุ่มกำลังเดินมุ่งหน้าไปที่บ้านของเธอ เขาทั้งสองเพิ่งเดินผ่านหน้าเธอไปขณะที่เธอกับแม่กำลังปลูกผักอยู่ในไร่ พิลากลับเรือนกันเถอะ ดูท่าน่าจะมีคนมาธุระพ่อเอง เสียงยายเพียรเรียกลูกสาวกลับเรือน พิลาไม่พูดอะไร เก็บอุปกรณ์ทำไร่เสร็จ ก็เดินตามหลังแม่ออกจากไร่กลับบ้านไปทันที เธอรู้อยู่แก่ใจว่าสองคนนั้นคือคนที่จะมาพูดทาบทามเธอ เมื่อขึ้นเรือนไป เธอก็นั่งลงข้างๆแม่เธอ ไม่แม้แต่จะมองหน้าชายคนนั้นเลยด้วยซ้ำ เธอและเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน ส่วนผู้หญิงที่เป็นแม่เขานั้น เธอเคยเห็นมาบ้าง เนื่องจากเขารู้จักกับพ่อของเธอ พิลายังไม่อยากออกเรือนไปใช้ชีวิตกับคนแปลกหน้า เธอเป็นเด็กที่เพิ่งจะโตได้ไม่กี่วัน ก็จะถูกสองคนนี้มาพรากไปจากครอบครัว เธอคิดในใจ เป็นเพราะลูกชายของหญิงแก่คนนั้น ที่อายุจะสามสิบแล้วยังไม่ออกเรือนมีเมีย หาอย่างอื่นไม่ได้แล้วหรือไร จึงต้องมาขอเด็กสาวอย่างเธอแต่งงาน เธอรู้สึกไม่พอใจสองคนนี้ จึงได้กระซิบบอกแม่ว่าไม่อยากแต่ง ขอให้พ่อเรียกสินสอดให้แพงๆไปเสียเลย พวกเขาจะได้ปฏิเสธไม่แต่งงานกับเธอ แต่แล้วเธอก็ต้องตกใจเมื่อได้ยินฝ่ายตรงข้ามตกปากรับคำกับพ่อของเธอ พ่อของเธอและหญิงคนนั้นช่างพูดคุยกันถูกคอ หัวเราะกันระรื่น แถมยังบอกว่าจะรีบหาฤกษ์มาแต่งให้เร็วที่สุด พิลาทนไม่ไหวกับความผิดหวังที่เกิดขึ้น เธอลุกขึ้นเข้าไปในห้อง ไปนั่งร้องไห้เงียบๆคนเดียว ชายคนนี้เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน หลังแต่งงานแล้ว เธอก็ต้องจากพ่อแม่ไปอยู่ถิ่นเขา ไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีใครที่รู้จักเธอ เธอรู้สึกกลัวกับความโดดเดี่ยว กลัวในชะตากรรมของตัวเองที่ไม่รู้จะเจออะไรบ้างต่อจากนี้ ในวันแต่งงาน เธอหน้าตาไม่ดีใจ ไม่สดใสหรือมีความสุขอย่างเจ้าสาวคนอื่น ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วจนเธอตั้งตัวไม่ทัน หลังจากขอไม่กี่วันเขาก็มาจัดงานแต่งทันที แม่ของเธอได้แต่สงสาร แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะผู้เป็นพ่อกำหนดทุกอย่างของบ้านหลังนี้ เป็นธรรมดาที่ลูกสาวโตขึ้นจะต้องแต่งงานออกเรือน ถึงแม้ตอนนี้เธอจะยังเศร้าและทุกข์ใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอคงจะมีความสุขกับชีวิตคู่ของเธอเอง อยู่กันทุกวัน นานวันเข้าก็คงจะรักกันไปเอง หลังจากเสร็จงานวันรุ่งขึ้น เธอก็ต้องเก็บเสื้อผ้าเข้าของของเธอติดตามผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสามีของเธอไปทันที จากนี้ที่นี่ไม่ใช่บ้านของเธออีกต่อไป เธอเป็นสมบัติของเขา ที่เขาจะพาเธอไปที่ไหนก็ได้ โดยที่พ่อแม่มิอาจปกป้องเธอได้อีก เขาจะดีหรือจะร้ายกับเธอก็เป็นชะตากรรมเธอเองที่ต้องเผชิญกับมัน เขาพาเธอขึ้นรถออกจากบ้านป่าที่เธอเคยอยู่อาศัยตั้งแต่เกิดจนโตเป็นสาว ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอที่ต้องออกจากบ้านมาขึ้นรถกับคนแปลกหน้าอย่างเขา พวกเขานั่งรถหลายต่อหลายต่อ ผ่านทั้งเขตเมือง ป่าเขาลำน้ำไพร หลายต่อหลายทอด หลังการเดินทางอันเหน็ดเหนื่อยที่ใช้เวลาเป็นค่อนวัน ในที่สุดก็ถึงหมู่บ้านที่อยู่อาศัยของเขาจริงๆ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ เหมือนตั้งอยู่กลางป่า รถที่พาขึ้นมาได้ก็สุดสายปลายทางที่นี่พอดี เมื่อลงจากรถรับจ้าง เขาพาเธอเดินผ่านสวนผลไม้ไปที่กระท่อมหลังเล็กๆ ที่เขาสร้างไว้เป็นเรือนหอให้เธอ มันถูกสร้างอยู่ห่างไกลจากบ้านของผู้คน รอบๆ รายล้อมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ที่เขาปลูกไว้ เธอหอบสัมภาระขึ้นไปบนกระท่อม ก็เห็นว่าเป็นกระท่อมที่มีแต่ของใช้จำเป็นเท่านั้น เสื่อสองผืน หมอนสองใบ และผ้าห่มสองผืน เหมือนทุกอย่างจะถูกจัดเตรียมไว้ให้เธอและเขา พิลาได้แต่ทำใจ ที่นี่คือที่ที่เธอจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอเต็มใจหรือไม่เต็มใจ เธอก็ไม่มีสิทธิ์เลือก ได้แต่ปล่อยให้เป็นไปตามบุญตามกรรม แล้วแต่ชะตาจะนำพาไปก็แล้วกัน เมื่อมาถึงเจ้าเคียงก็รีบก่อฟืน แล้วจัดการหุงข้าวด้วยตัวเองทันที เมื่อวางหม้อข้าวไว้บนไฟเสร็จ เขาก็เดินไปเก็บพริกและผักต่างๆที่เขาปลูกไว้รอบกระท่อม พี่ลานั้นต้องหยุดจัดข้าวของของเธอลงมาดูหม้อข้าวที่เขาหุงไว้ เขากลับมาพร้อมยื่นห่อผักและพริกให้เธอ เย็นนี้ทำน้ำพริกให้พี่ชิมฝีมือเองหน่อยสิ เสียงเคียงพูดพลางแอบยิ้มกรุ้มกริ่มในใจ เขานั้นเอ็นดูและสงสารเธอไม่น้อยเช่นกัน ทำไมเขาจะมองไม่ออกเล่าว่าเธอนั้นกังวลและไม่มีความสุขที่ต้องจากพ่อแม่มาอยู่กับเขาแบบนี้ หลังจากทั้งสองเตรียมข้าวผักน้ำพริกเสร็จก็มานั่งกินกัน รองท้องก่อนนะพี่ลา พรุ่งนี้เช้าพี่จะออกหาปลาให้เองทำกับข้าว เสียงเจ้าเคียงพูดขึ้น จ้ะ พี่ลาตอบเจ้าเคียงสั้นๆ ก้มหน้าก้มตากินข้าวต่อไป พี่ลานั้นค่อนข้างจะผอม เธอมีพี่น้องร่วมเจ็ดคน มีกับข้าวอะไรก็ทานกันได้คนละนิดคนละหน่อย ข้าวก็ตักได้แค่ครั้งเดียว ต้องเผื่อไว้ให้คนอื่นๆในบ้านได้กินทั่วถึงกัน มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่มีข้าวเหลือเฟือให้เธอได้กินเท่าไหร่ก็ได้ แต่สถานการณ์แบบนี้ ใครเล่าจะทานข้าวได้อร่อยอย่างเคย คืนนี้เป็นคืนที่เธอต้องนอนร่วมชายคากันสองต่อสองกับชายที่ชื่อว่าเป็นสามีครั้งแรก ถึงแม้คืนวันแต่งงานที่ผ่านมาได้นอนด้วยกันมาแล้วในห้องหอที่บ้านเธอ แต่คืนนั้นด้วยความเหน็ดเหนื่อย และคนในงานที่ยังนั่งกินเหล้าครึกครื้น เขาและเธอก็ต่างคนต่างพลอยหลับไป เขาจะยังปล่อยให้เธอเป็นอิสระเหมือนคืนนั้นหรือเปล่า อะไรจะเกิดขึ้น เธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะขัดขืน ในเมื่อเธอแต่งงานมาเพื่อจะมาเป็นเมียของเขา ติดตามเรื่องราวของชายหนุ่มหญิงสาวคู่นี้ได้ในมนต์รักบ้านไพรตอนสองนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ